วันนี้หนูมารีวิวครับ
Tops Club ค่ะ ที่เปิดใหม่เดี๋ยวเราตามทับทิมไปเลย แล้วเราไปดูกันข้างในเป็นยังไงบ้าง ขับ เปิดใหม่ เดี๋ยวเราวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไร อันนี้เขาอยู่ในบริเวณสวนของ ปาร์คเดิมของเซ็นทรัลพระราม 2ซึ่งเขาเพิ่งเปิดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ตามกันไปเลยนะบริเวณข้างนอก วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มาถึงก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน จะมีเคาน์เตอร์ให้เราสมัครสมาชิก วันนี้คนมากมายเลย นี่เป็นจุดสมัครสมาชิกนะ
ไอ้นี่ต้องจดด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแอดมาทางนี้
เราได้บัตรสมาชิกแล้ว Tops Club ไปเลยโอเค ไป เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน แจกลูกโป่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมคะทับทิม แต่ทับทิมพาเพื่อนๆไปดูม้าหมามีหมีก่อนเร็ว
หนูเห็นมีกล่องตัวหนึ่ง
หรอมีเห็นของเลยค่ะพาไปดูหมา พาเพื่อนไปดูหมีก่อน นู่นไปดูหมีไปตัวใหญ่มาก โอ้เพื่อนๆดูนะ นี่ตัวเบ้อเร่อเลย
นี่
ดูสิโอ้ไปทับทิมเดินเข้าไปเลย ไปดูไปก่อนหมียักษ์เร็ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่เขาโฆษณาการดูกองหมี ตุ๊กตาหมียักษ์ น่ารักมาก ว้าว เต็มไปหมดเลย นี่หมีตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่กว่าคนอีก เดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกัน อันนี้เป็นขายขนม ดูหมาหมามี่หมี Giant Bear
ขายนี้ให้ด้วย
โอ้ชอบจังเลย เรามาดูข้างในกัน อันนี้จะน่าจะเป็นโซนขายของใช้ นะ เขาจะขายแบบ เป็นแพ็คใหญ่ๆ อ๋ ดู เยอะมาก มาจะส่วนมากจะเป็นขนมของนอกนะน่ากินหมดเลย ราคาก็ตามคุณภาพเลย ทับทิมอยากทานอะไรคะ ไม่รู้ เดินชมไปต่อตรงนี้จะเป็นโซนพวกผักอบแห้งต่างๆแต่จะเป็นของนอกนะ มีทุกอย่างเลยมีถั่วมีเห็ดมีผักผลไม้นานาชนิด
กรอบ ให้ดูเนี่ยถุงเนี้ย
229สมาชิก218แต่ก็น่ากินมาก
ถ่ายรูปด้วย
ขนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่เป็นของพรีเมียมนะ
เห็นแล้ว
เห็นใครคะของเล่นเหรอไป
อุ้ย
มีขายของเยอะแยะเลยนี่เป็นเครื่อง360องศา ว้าวว้าวว้าว ตรงนี้มีขายเสื้อด้วยลูก คาวินคลาย เราจะไปไหนกันต่อครับทัพทีม ดูอะไรนะ เต็นท์นะไปเลยพาเพื่อนไปดูไป
จับมือหนู
นี่ตรงนี้ก็เป็นโซนเต็นท์เนาะ มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรจริงๆเลย งั้นตามมาดูกัน ก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับทีมก็ชอบมากเลยเนี่ย ไป แต่ของที่นี่ที่บอกแหละ เขาจะเป็นของพรีเมียมเนาะของนอกเรามาช็อปกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนี่ถึงแล้วว้าวเป็นอุปกรณ์เล่นน้ำใหญ่มาก ครับทีมก็อยากได้มากแต่เรามาดูราคากัน ว้าย ราคาแพงมากเลย ฮะ นี่เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ทุกอย่างพรีเมียมหมดเป็นของนอกนะแต่ว่าสวยมากเลย นี่ ม้ายูนิคอร์นยักษ์ทับทิม เพื่อนๆดู ใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ใช่ใหญ่มากเลย ไปกันต่อไปดูกันต่อค่ะ นี่นะก็จะเป็นโซนแรก ขายของใช้ต่างๆเดี๋ยวเราไปโซนกันต่อไปกันดีกว่าใช่โซนถัดมา เรามาอีกโซนถัดมาแล้ว โซนถัดมาเป็นของกินแล้วเจอร้านกาแฟอยู่ ก็มีของกินเยอะแยะเลย มีขนมนะเป็นโซใหญ่มาก นี่ดูขนมสควิส ปลาหมึกใช่ไหมลูก นี่นะเป็นขนมเดี๋ยวเราลองไป ดูกันดีกว่าว่า
จะเป็นแบบนี้ทำไม
มีอะไรให้เรากินมั่ง นี่เห็ดเห็ดเห็ดทั้งนั้นเลยทับทิมบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ไม่พูด
ไม่พูดเหรอ น้องก็จะเป็นขนมซะส่วนใหญ่ น่ากินทั้งนั้นเลย แพงอยู่ นี่เป็นโซนอาหารแช่แข็งที่เขาบอกว่าเป็นห้องเย็นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมั้ง น้องก็จะเป็นอาหารแช่แข็ง เฮ้ยมีช็อกโกแลตด้วย เราก็ได้ตอนนี้เราเพิ่งได้เห็ดกรอบมาทับทิมเดินไม่ไหวแล้วอยู่ในรถเพราะว่า ใหญ่มากจริงๆ เป็นขนมทั้งนั้นเลย ของกินของใช้น้ำมัน อันนี้เป็นโซน อาหารสดเนื้อสัตว์อาหารทะเล เบเกอรี่ เราไปดูกันนะ ชิมอะไรคะ ชิมนักเก็ตไก่นะให้เพื่อนดูหน่อย โอ้ไหนดูหน่อย ไหนยังไม่เห็นเลยลูกอ๋อโอเคลองชิมดู อร่อยอร่อยอร่อย ส่วนมากก็จะเป็นขนมและอาหารของเมืองนอกซะส่วนใหญ่เนาะ ของพรีเมียมนะ ก็เพื่อนๆก็มาแวะชมได้ อ๋อ นี่ก็เป็นอัลมอนด์ ก็เป็นโซนเหล้าไวน์เยอะมาก เยอะแยะมากมายทีเดียว อันนี้ก็คือท็อปที่เราพาเพื่อนๆมาดูเป็นจุดเคาน์เตอร์ก็มีจ่ายเงินมากมายนะ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ